การมาบริจาคท่านบริจาคทุกอย่างแต่ถ้ามีคนมาข่มขู่ข่มเหงในลักษณะแบบอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ท่านให้นะท่านไม่ยอมเด็ดขาด แต่ถ้าหากว่าลักษณะเพื่อทำบุญเนี่ยท่านทำทุกอย่างแต่ถ้าลักษณะแบบมาขูดรีดข่มเหงอะไรเป็นต้นท่านไม่ได้ยอมอะไร แต่อันนี้หมายถึง ถ้าท่านเจตนาที่จะเรียกว่าทำบุญเนี่ยท่านให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยพิเศษออกไปคือการบริจาคสิ่งที่เป็นที่รักยิ่งกว่า จริงอยู่พระโพธิสัตว์บางองค์เนี่ยนะเป็นพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์บริจาคมหาบริจาค5ประการ บริจาค5ประการคืออะไรเรียกว่ามหาบริจาคนะ5มีอะไรบ้าง1บริจาคทรัพย์ ที่มีความเป็นอิสระในราชสมบัติเป็นต้นอันสืบวงมา เรียกว่าพระราชทรัพย์ของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยนะ ท่านยกแผ่นดินให้หมดเลยทั้งที่ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถรับแผ่นดินนั้นท่านสละแผ่นดินนั้นให้บริจาคเป็นทานได้ ข้อต่อไปพระองค์สามารถบริจาคอวัยวะไม่ว่าจะเป็นศีรษะและในตาเป็นต้นของตนเองได้จะตัดหัวเป็นทานให้ก็ได้ บริจาคชีวิตอันเป็นที่รักให้ทานบริจาคบุตรเป็นที่รักผู้จะดำรงวงศกุลให้ทานได้บริจาคภริยาอันเป็นที่รักที่มีความประพฤติเป็นที่ชอบใจไม่ใช่แบบอะไรนะแม้อยากหย่าเต็มทีแล้วนะมาขอสักทีที่เนี่ยนะอยากให้มานานแล้วอยากจะจากมานานแล้วอันนี้ไม่ใช่เนี่ยนะหมายความว่าก็รักที่สุดแล้วว่างั้นเถอะรักเท่ากับชีวิตจิตใจนั่นแหละแต่ก็ให้ได้ ก็ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ทั้งหมดเนี่ยทำอย่างนี้อย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระนามว่ามังคละในอดีตครั้งเมื่อพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์พระองค์แสวงหาโพธิญาณอยู่ พระองค์ก็ประทับอยู่ในภูเขาลูกหนึ่งพร้อมด้วยบุตรภริยาในอัตภาพที่สามจากอัตภาพก่อนก็คืออะไรนะเป็นชาติที่เป็นพระพุทธเจ้าดาวดึงส์ถอยหลังไปอีกขอไปดุสิตนะ ชาติเป็นพระพุทธเจ้าถอยหลังไปก็จะเป็นดุสิตถอยหลังจากดุสิตก็จะเป็นชาติเหมือนกับพระเวสสันดร พระมังคละโพธิสัตว์นี่ก็เหมือนกัน ขณะที่พระองค์แสวงหาโพธิญาณอยู่ในชาติที่สามเนี่ยนะถอยหลังจากชาติเป็นพระพุทธเจ้าก็มียักษ์ชื่อว่าคารธาธิกะ เรียกว่ายักษ์เขี้ยวแหลมเนี่ยนะฟังว่าพระมหาบุรุษมีอัธยาศัยในการให้ทาน ก็แปลงเพศเป็นพราหมณ์เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ขอลูกทั้งสอง พระโพธิสัตว์เบิกบานใจว่าเราจะให้บุตรทั้งสองแก่พราหมณ์ยังปฐพีมีน้ำเป็นที่สุดให้หวั่นไหวแล้วก็ให้ทารกทั้งสอง ยักษ์นั้นก็ยืนพิงแผ่นกระดาน สำหรับยึดที่สุดที่จงกรมเมื่อพระโพธิสัตว์เห็นอยู่นั่นเองได้เคี้ยวกินเด็กทั้งสองดุจเคี้ยวกินเง่าวัว เหมือนอะไรนะเหมือนกินอะไรของกรอบๆนะ เมื่อพระโพธิสัตว์แลดูปากของยักษ์พ่นสายเลือดออกมาดุจเปลวไฟ ไม่ให้โอกาสแก่จิตตุบาทที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นว่ายักษ์ลวงเราเพราะความเป็นผู้ฉลาดในอุบายได้อบรมมาดีแล้ว พอท่านเห็นว่านะเลือดท่วมไหลออกจากปากของยักษ์นะท่านว่าไงนะสุทินังวัตเมธานังทานบารมีทานที่เราให้นี้เป็นการให้ดีแล้วหนอปีติโสมนัสเป็นอย่างมาก นะท่านเกิดปีติโสมนัสอย่างมาก เพราะความเป็นผู้ฉลาดในอุบายคือฉลาดคิดเนี่ยนะเขาบอกว่าคนที่ให้ทานเป็นเนี่ยให้เขาให้เพราะฉลาดคิดเขามานึกในใจนะว่า ไม่สามารถจะให้ลูกเป็นทานได้แต่ถ้าลูกตายเนี่ยได้ ไปประสบอุบัติเหตุแขนขาดขาขาดมันจะพิการขนาดไหนตายเลือดท่วม ได้แต่ว่าให้ลูกเป็นทาน ไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เพราะไม่เคยคิดที่จะให้ไม่เคย มีใจที่จะบริจาคไม่ใช่ว่าเราจะไม่ให้แล้วลูกจะอยู่กับเราตลอดไปที่ไหนไม่จากวันนี้มันก็จากวันต่อๆไปปีต่อๆไปเดี๋ยวก็จากกันจนได้ไม่จากเป็นก็จากตายแต่เขาไม่จากเราก่อนเราก็ต้องจากเขาก่อนแม้กระทั่งให้ภริยาเป็นทานก็เหมือนกันยังก็ว่าจะไม่หย่ากันจะอยู่ด้วยกันตลอดไหนตลอดไปใช่ไหมไม่เดี๋ยวก็จากกันอยู่แล้วล่ะจากเป็นไม่จากเป็นก็จากตายเนี่ยนะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าสภาพของธรรมะในอดีตไม่มีปฏิสนธิเพราะว่าความย่ำยีสังขารทั้งหลายด้วยอำนาจความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นพระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านฉลาดคิดมากเนื่องจากว่าท่านฉลาดคิดเป็นต้นเนี่ยนะท่านคิดรอบคอบครบถ้วนหมดนะท่านจึงให้ไปไม่ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นลอยๆหรือเกิดขึ้นเองไม่แต่เกิดจากการใคร่ครวญเกิดจากการพิจารณาโดยรอบคอบครบถ้วนกระบวนความทุกเหตุทุกผลทุกแง่ทุกมุมทั้งหมดเนื่องจากพิจารณาโดยรอบทั้งหมดเนี่ยนะท่านจึงให้ทานได้เมื่อให้ทานเสร็จท่านก็โสมนัสว่าทานบารมีของเรานี้เต็มแล้วเชื่อไหมคนที่เขาคิดจะให้ที่หลายๆคนบอกว่าชั่วร้ายเหลือเกิน พ้นจากทุกข์หมดแล้วเนี่ยนะถือว่าตรัสรู้ธรรมเป็นที่ดับทุกข์หมดแล้วใช่พวกตนีทั้งหลายพวกตำหนิพระเวสสันดรนะเฝ้าอยู่ในกองทุกข์เกือบทั้งหมดเลยนะพวกที่ตำหนิพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะก็เวียนว่ายตายเกิดจากชาตินี้ดีไม่ดีจะไปนรกซะส่วนใหญ่อีกนะ เพื่อที่จะยังประโยชน์ใหญ่ให้สำเร็จเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นสำนวนจีนก็บอกเดี๋ยวจะเสียการใหญ่อันนี้ก็คือประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าสัพพัญญุตญาณไม่มีอีกแล้วเพราะสัพพัญญุตญาณถือว่าเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นประโยชน์ที่สูงที่สุดเป็นประโยชน์สูงสุดที่สามารถช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากวัฏทุกข์ได้เพราะพระองค์ก็เลยสามารถที่จะสละกองสังขารที่หาสาระไม่ได้ เป็นสังขารที่ผุพังไปสังขารที่ตั้งอยู่แค่ขณะเดียวเนี่ยนะเกิดมามันก็ชาติเดียวนี่แหละเฉพาะชาตินี้นะสมมติว่าอย่างว่าชีวิตของเราเนี่ยนะ เราจะแสวงหาให้มันเป็นอริยทรัพย์ได้ยังไง คือพระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านเป็นผู้ที่มองทุกอย่างแปลจากทุกสภาพให้เป็นอริยทรัพย์ได้หมดคือท่านเห็นแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นโภคทรัพย์โภคทรัพย์เหล่านั้นท่านก็มีแล้วแต่ท่านจะแปลสภาพยังไงให้เป็นอริยทรัพย์แล้วทุกอย่างท่านแปลเป็นอริยทรัพย์ได้หมดเลย มีอะไรบ้างใช่ไหม ข้าวของเครื่องใช้วัตถุทานภายนอกทั้งหมดท่านแปลเป็นอริยทรัพย์เพื่อจะให้เป็นอุปนิสัยในการเป็นพระพุทธเจ้าชีวิตเลือดเนื้อร่างกายของท่านท่านก็แปลมาเป็นอริยทรัพย์เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าหมดแม้กระทั่งบุตรภริยาเป็นต้นก็แปลเป็นอริยทรัพย์ได้หมดบางคนนะก็บอกให้ลูกเป็นทานไม่ได้แต่เฆี่ยนซะลูกตายคามือได้อย่างเงี้ยนะ มันก็อย่างนี้แหละวัตตะเนี่ยถ้าฉลาดคิดบ้างเนี่ยคนจะได้บุญไม่ใช่น้อยใช่ไหม เขาบอกอะไรนะ ให้ลูกเป็นทานไม่ได้แต่ถ้าลูกให้ลูกไปตายในสงครามเนี่ยได้ ให้ลูกไปเป็นทหารเป็นต้นจะได้ไปตายในสงครามเป็นต้นทำใจได้หมดเลยนะแต่ว่าที่จะทำบุญให้ทานเป็นต้นทำไม่ได้ คือคนที่ เรียกว่าในที่สุดสิ่งเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันวันยังค่ำนั่นแหละแต่บัณฑิตทั้งหลายสามารถแสวงหาประโยชน์อย่างยิ่งได้จาก สรรพสิ่งเนี่ยนะซึ่งต่างจากคนพาลทั้งหลายคนพาลทั้งหลายเขาเรียกว่าหวงเรือมากกอดเรือแล้วก็จมพร้อมไปกับเรือเป็นอาหารของปลาและเต่าพระโพธิสัตว์ไม่เป็นอย่างนั้นท่านเห็นว่าเรือจะจมท่านขายเรือเรียบร้อยเบ็ดเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะมีเตรียมเสบียงไว้ไปพบหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ พระโพธิสัตว์เนี่ยทราบความดีงามแห่งจิตของตนในขณะนั้นแต่ก็อย่างว่านะความคิดเช่นนี้ก็เป็นความคิดที่ไม่ทั่วไปแก่คนอื่น เพราะฉะนั้นเนื่องจากท่านฉลาดคิดเนี่ยนะเห็นเลือดที่ไหลออกมาจากปากของยักษ์ท่านก็คิดว่าด้วยผลอันนี้ในอนาคตขอให้รัศมีจงออกจากร่างกายของเราเหมือนกับเลือดที่พุ่งออกมาจากปากของยักษ์ฉะนั้น รัศมีอันนั้นจากสรีระของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้เนี่ยนะอาศัยความปรารถนาอันนั้นแผ่ไปหมื่นโลกธาตุอยู่เป็นปกติ เขาบอกว่าตั้งแต่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะรัศมีซ่านออกจากพระวรกายเนี่ยนะหมื่นโลกธาตุ ไม่เคยใช้แสงสว่างดวงอาทิตย์เลยสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนด้วย พุทธานุภาพหรือด้วยรัศมีของพระองค์เนี่ยนะที่พระองค์มีอัธยาศัยแบบนี้ พระโพธิสัตว์แม้เหล่าอื่นก็เป็นอย่างนั้นคือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ได้สละสิ่งอันเป็นที่รักของตนไม่ว่าจะเป็นบุตรภริยาจึงสามารถรู้แจ้งแทงตลอดบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ข้ออุปมาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งเนี่ยนะข้อเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งที่จะให้รู้ว่าการบริจาคอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดอะไรหรอกเหมือนอย่างว่าบุรุษคนใดคนหนึ่งรับจ้างทำการงาน ที่บ้านหรือชนบทในสำนักของใครๆทำทรัพย์หายไปด้วยความประมาทของตนหรือของลูกน้องเขาก็ถูกจับส่งเข้าไปยังเรือนจำ เขาก็คิดอย่างนี้ว่า เราทำการงานของพระราชานี้เก็บทรัพย์ไว้ได้ประมาณเท่านี้เรานี่ถูกพระราชานั้นส่งเข้าไปยังเรือนจำ หากเราอยู่ในเรือนจำตนของเราก็ย่อยยับบุตรภริยากรรมกรบุรุษของเราเนี่ยปราศจากอาชีพก็ถึงความพินาศย่อยยับไปหมด ถ้ากระไรเราจะทูลพระราชาตั้งบุตร พี่ชายน้องชายของตนไว้ในที่นี้แล้วออกไป เราพ้นจากเรือนจำนี้แล้วไม่ช้าจะรวบรวมทรัพย์จากมิตรจากสหายมาถวายแก่พระราชาแล้วปล่อยบุตรพี่ชายปล่อยน้องชายออกจากเรือนจำ เราเป็นผู้ไม่ประมาทจักกระทำสมบัติให้เป็นเหมือนเดิมด้วยกำลังแห่งความเพียรบุรุษนั้นก็ทำอย่างนั้นได้ฉันใดข้ออุปมานี้ก็ฉันนั้น การงานนี้ก็เหมือนอะไรเหมือนพระราชาสังสารวัฏเหมือนกับเรือนจำพระมหาบุรุษผู้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏด้วยอำนาจกรรมดุจบุรุษที่พระราชาตั้งเอาไว้ในเรือนจำการที่พระมหาบุรุษให้บุตรเป็นต้นของตนแก่คนอื่นแล้วก็ปลดเปลื้องสัตว์ทั้งปวงให้พ้นจากทุกข์ในวัฏฏะด้วยการได้พระสัพพัญญุตญาณขณะเดียวกันก็ยังช่วยคนที่พระองค์ได้เอาไปจำนองเขาได้หมดนะดุจการพ้นจากทุกข์ของบุตรหรือพี่น้องของตนซึ่งถูกจำอยู่ในเรือนจำด้วยการพึ่งผู้อื่น การถึงพร้อมด้วยสมบัติคือพระสัพพัญญุตญาณหรือทศพลญาณเป็นต้นด้วยความเป็นพระพุทธเจ้าของพระมหาบุรุษผู้ปราศจากทุกข์ในวัฏฏะด้วยอรหัตตมรรคและการถึงพร้อมด้วยสมบัติมีวิชาสามเป็นต้นของผู้ที่ทำตามคำสอนของตนดุจการตั้งอยู่ในสมบัติตามความประสงค์กับชนเหล่านั้นของบุรุษผู้พ้นทุกข์แล้วเพราะเหตุนั้นการบริจาคบุตรภริยาของพระมหาบุรุษทั้งหลายจึงเป็นสภาพอันหาโทษไม่ได้ด้วยประการฉะนี้แล นะก็หมายความว่าอะไรนะเหมือนกับว่าฝากลูกก่อนลูก อยู่ที่นี่ก่อนนะลูกไม่ต้องไปหนักใจอะไรหรอกเดี๋ยวพ่อจะไปหาทรัพย์มาไถ่ตัวลูกคืนไปลูกก็จะร่ำรวยอย่างที่ลูกต้องการทั้งหมดเพราะฉะนั้นพระราหุลเนี่ยนะ ท่านก็อนุโมทนากับพ่อของท่านในที่สุดพระราหุลก็ได้วิชาสามอภิญญาหกวิโมกข์แปดปฏิสัมภิทาสี่ทั้งหมดในตอนท้ายพระอุบลวรรณาเถรีก็เหมือนกันนะท่านเหล่านั้นพระนางมัทรีล่ะ พระนางมัทรีเนี่ยท่านเป็นพระนางมหาพิม ยโสธราพิมพาใช่ไหมเป็นเอตทัคคะในด้าน ผู้มีอภิญญาใหญ่เนี่ยนะมีอภิญญาใหญ่เพราะว่านางระลึกชาติได้เป็นอสงไขยเนี่ยนะก็เป็นผู้ที่มีอภิญญาใหญ่ เพราะฉะนั้นการบริจาคของพระองค์เนี่ยนะไม่ว่าจะบริจาคอวัยวะบริจาคชีวิตบริจาคทรัพย์สมบัติบริจาคบุตรและภริยาการบริจาคเหล่านั้นเป็นของที่บริสุทธิ์ถูกต้องหมดแล้วการทักท้วงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเนี่ยนะ คนที่จะค้านก็อย่างว่านะก็เตรียมมาเกิดมาเพื่อฝ่ายเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวค้านตะบันหันแหลกหมด ค้านแม้กระทั่งคนอื่นทำบุญเนี่ยนะ สรุปว่าท้าวสักกะเนี่ยนะเกิดความอัศจรรย์ใจไม่เคยมีก็เลยอนุโมทนาทานของพระโพธิสัตว์ว่า ข้าศึกทั้งหลายทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่ของมนุษย์พระองค์ชนะได้ทั้งหมดทั่วปฐพี พระองค์นี้ให้กึกก้องได้พระเกียรติศัพท์ของพระองค์เนี่ยระบือไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์ทรงให้สิ่งที่ทำได้ยากให้ในสิ่งที่ให้ได้ยากกระทำสิ่งที่กระทำได้ยากคนที่เป็นอาสัตบุรุษก็ทำตามได้ยากอย่าว่าทำตามเลยอนุโมทนายังทำไม่ลงเลยนะอาสัตบุรุษทำใจไม่ได้ว่างั้น ธรรมะของสัตบุรุษย่อมนำไปยากเพราะฉะนั้นคติของสัตบุรุษและอสัตบุรุษจากโลกนี้ไปแล้วจึงต่างกัน อสัตบุรุษย่อมไปนรกสัตบุรุษย่อมไปสวรรค์เชื่อไหมคนที่ไม่เคยคิดที่จะบริจาคคิดจะให้ทานเนี่ยนะเชื่อไหมพวกนี้จะต้องสละตลอดไป สละยังไงใช่ไหมมาคิดดูนะว่าคนที่ไม่ยอมจะสละเลยนะแต่ต้องสละเนื้อสละเลือดตลอดไป สละอย่างไร คือเหมือนอย่างว่า ถ้าหากว่าเป็นคนมัจฉริยตรณีทีเหนียวไปเกิดเป็นหมูหมูเขาไว้ทำสักการะอะไร เอาเกิดเป็นหมูก็ถูกเชือดไปทุกชาตินั่นแหละถ้าทีนี้ถ้าเกิดตนีทีเหนียวจนได้ไปเกิดเป็นอะไรเป็นไก่อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไก่อะไรบ้าง ข้าวมันไก่เป็นต้นเนี่ยนะก็ได้เกิดข้าวมันไก่เป็นต้นหรือถ้าไปเกิดเป็น โอ้ยสละไม่ได้หรอกไปเกิดเป็นวัวเป็นควายแล้วไปทำอะไรไปเกิดเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นต้นไปทำอะไรก็ต้องสละอย่างนี้อยู่ร่ำไปนั่นแหละแต่สละแบบนั้นเนี่ยนะได้บุญไหม ไม่ตรงกันข้ามไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกเนี่ยนะ แต่พระโพธิสัตว์ท่านก็เรียกว่าไอ้จากเหมือนเดิมสละเหมือนเดิมเนี่ยนะแต่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพราะการบรรลุมรรคผลการปฏิบัติธรรมจนได้ตรัสรู้มันอยู่ที่อุบายอยู่ที่วิธีว่าเข้าใจข้อปฏิบัติมีสัมมาทิฏฐิเข้าใจเหตุเข้าใจผลเข้าใจเหตุผลที่จะทำให้บรรลุมรรคผลได้หรือไม่